สวัสดีครับแฟนคลับคนมหาเฮง วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมีย เป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2567 แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกนะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะครับเป็นเรื่องที่ท่านสมพงษ์กับผมนะครับดวงของท่านน่าจะสมพงษ์กับผมและดวงของท่านกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดกับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆจากทางผมแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลย คนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับคุณดูแล้วนะดูทรงแล้วนะครับคุณน่าจะยังโสดต่อไปเนื่องจากคุณอาจจะมัวแต่ยุ่งนะครับกับหน้าที่การงานนะครับที่แบบโอ้มีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณเครียดนะครับไม่ค่อยได้ไปสนอกสนใจใครสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามว่าถ้ามีคนเข้ามาไหมก็มีนะครับถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยนะครับจะเป็นการไม่สมหวังสักทีเดียวนะครับอาจจะเป็นการรักเขาข้างเดียวนะครับ คุณรักเขา เขาก็ไม่รักคุณนะครับเขารักคุณคุณก็ไม่รักเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้ยกระดับความสัมพันธ์ได้ส่วนวิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับคบเป็นเพื่อนกันก่อนคบหาดูใจกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับคบหาดูใจเป็นเพื่อนกันไปก่อนเดือนไหนที่เรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราน่าจะยกระดับความสัมพันธ์ไปได้ค่อยยกระดับความสัมพันธ์เป็นแฟนจะดีกว่านะครับส่วนท่านที่มีคู่นะครับหรือว่าคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยนะครับในเดือนนี้นะครับท่านสองคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดนะครับมีเรื่องเครียดเข้ามาให้เยอะนะครับให้ปวดสมองนะครับ โอ้อันนี้ก็อาจจะต้องหนักใจนะครับบางทีเรามีเรื่องเครียดมีเรื่องเหนื่อยนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการทะเลาะกันบางทีเวลาเราเอามาคุยกันเนี่ยมันอาจจะเกิดการใส่อารมณ์นะครับก็ทำให้ทะเลาะกันนะครับมีปัญหามีปากมีเสียงกันนะครับบางทีเขาเรียกใช้ว่าอะไรใช้ว่าเป็นการระบายนะครับเอามาระบายให้อีกฝั่งฟังอีกฝั่งเนี่ยก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยไม่ใช่ที่ระบายนะครับคุยกันไปคุยมาโอ้เครียดทะเลาะกันไปใหญ่ นะครับวิธีการแก้ไขในเดือนนี้ คุณต้องใจเย็นให้มากพอนะครับใช้เหตุใช้ผล ยอมคู่รักได้บ้างก็ยอมนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันการเป็นแฟนการเป็นคู่รักกันเนี่ยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคุณใช่ว่าคุณจะถูกเสมอไปนะครับเราเนี่ยผิดได้แล้วก็ยอมรับได้ขอโทษขออภัยได้นะครับอย่ายกตนข่มท่านมันไม่ดีนะครับการเป็นคู่รักกันก็ยอมกันได้ก็ยอมนะครับมันดูแล take care เอาอกเอาใจกันนะครับสงบปากสงบคำได้บ้างก็ดีนะครับปากเราบางทีก็ไม่ได้มีไปพูดตลอด นะครับก็ดูฝากตรงนี้ไว้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับผมอยากให้พากันไปพักผ่อนต่างจังหวัดพากันไปเที่ยวนะครับไปยกระดับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นมานะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนนี้ดูแลตัวเองดีๆนิดนึงนะครับท่านอาจจะแพ้อากาศนะครับภูมิแพ้ เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับออดๆแอดๆนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับถ้ามีเวลาก็ลองมาออกกำลังกายบ้างแต่ก็ไม่ต้องหักโหมจนเกินไปนะครับ ดวงการงานนะครับไม่ว่าท่านที่ทำงานประจำนะครับรับราชการหรือบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับบางคนเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยมากเหมือนกันเหนื่อยจากงานนะครับก็ว่า เขาเรียกว่าเหนื่อยจากงานเฮ้ยก็พอได้นะครับแต่เหนื่อยจากคนโอ้ไม่ไหวปวดหัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้คุณต้อง ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้เหตุใช้ผลวางแผนการทำงานดีๆนะครับระวังระวังระวังใครระวังตัวคุณเองนั่นแหละนะครับระวังการแสดงความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะครับผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าห้ามคุณแสดงความคิดเห็นใดๆเลยนะครับก่อนจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะครับให้คุณมองให้รอบด้านมองให้เข้าใจมองให้หลายๆมุมนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะพูดออกไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อคนอื่นมากน้อยเพียงใดนะครับมีไหมหรือไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็พูดได้นะครับคิดก่อนพูดนั่นเองนะครับระวังจะเกิดความขัดแย้งนะครับ ขัดแย้งจะเริ่มต้นจากไหนจากการแสดงความคิดเห็นนะครับและอีกประการหนึ่งก็อาจจะการขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องลองสร้างมนุษยสัมพันธ์เนาะนะครับสร้างมิตรสัมพันธ์ไว้นะครับมีเขาเรียกว่า มี engage กับเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะครับเราไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวนะครับก็จะทำให้การขัดแย้งนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันลดเบาบางลงนะครับ การที่เราความคิดไม่ตรงกับคนอื่นเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่อยู่ที่เราจะพูดออกไปยังไงให้มันดูแบบว่า ดูไม่ได้แบบน่าเกลียดอะนะครับ เป็นธรรมดาผมเจอเยอะนะครับการที่เราความคิดเห็นไม่ตรงกันการทำงานมันไม่มีทางหรอกครับว่าจะความคิดเห็นตรงกันหมดแต่เราอะสามารถแชร์ไอเดียสามารถ brainstorm กันได้นะครับ ต้องระวังนะครับว่าคำพูดที่เราแชร์ไปหรือว่าการที่เรา brainstorm ร่วมกันเนี่ยมันมีจุดไหนที่ไปทิ่มแทงใจเขาหรือว่าไปทำให้แบบ เขาแบบเข้าใจคุณผิดอันนี้ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ จริงๆเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็เกี่ยวเนื่องมาจากที่ผมเล่าแหละนะครับ ถ้าหากว่าเรา พูดก่อนคิดไม่ได้คิดก่อนพูดอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตได้นะครับ บางเรื่องนะครับในที่ประชุมนะครับ หรือว่าในที่ทำงานเนี่ยยอมได้บ้างก็ยอมนะครับ อย่ายึดมั่นถือมั่น อย่าคิดว่าความคิดตัวเองถูกเสมอไป ความคิดคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูบ้างนะครับ เรื่องดีๆจะได้เข้ามาในชีวิตการทำงานของคุณนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าใจเย็นอีกแล้วนะครับ ต้องใจเย็นให้มากๆนะครับ มีโอกาสนะครับจะเข้าใจผิดกับลูกน้องนะครับ กับหุ้นส่วนคู่ค้าพันธมิตรอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ พูด คำพูดคำจาระวังให้มากๆนะครับ คิดให้ดี วางแผนการทำงานให้ดีๆ คิดให้รอบคอบนะครับ คิดก่อนพูดไม่ได้พูดก่อน คิดอันนี้ฝากขีดเส้นใต้คำนี้ไว้เลยนะครับ คนที่ชอบช่วยเหลือคน นะครับ ถ้าหากคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำชูคนเนี่ย ผมคิดว่า พลังบุญวาสนาพลังบุญที่คุณช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะครับ เดือนนี้มันจะเกื้อหนุนนะครับ ให้คู่ค้านะครับ ให้ลูกค้าต่างๆเนี่ยนะครับ มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับ มาช่วยผลักดันสินค้าของคุณให้ยอดขายเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ พอได้มียอดนะครับ แต่อาจจะต้องฝากระวังนะครับ เกี่ยวกับการประชุมการเป็นสตอมกับผู้ถือหุ้นนะครับ หรือว่าลูกน้องทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มักจะเกิดการมองโลกคนละมุมนะครับ อันตรายมากๆอันนี้อันตรายมากๆนะครับ ระวังนะครับ ระวังจะเกิดปัญหาจากบริวารนะครับ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากครับ เข้าไปควบคุมให้ดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ชิดหรอก แต่วางโปรเซสกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับ ให้รัดกุมให้ดีนะครับ เป็นขั้นเป็นชั้นเป็นตอนเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ไม่เกิดผลกระทบ ตามที่เรากังวลใจได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันผ่านไปได้นะครับ อยู่ที่เรานี่แหละนะครับ จะเข้ามาบริหารจัดการอย่างไร ส่วนท่านที่ตกงานนะครับ อยากหางานประจำทำนะครับ ในเดือนนี้นะครับ อาจจะหางานประจำทำยากนิดหน่อยนะครับ ผมใช้คำว่ายากไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมาปรับปรุงตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ให้เยอะขึ้นหน่อยนะครับ ต้องรู้มากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ อย่าคิดว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยนะครับ มันเติมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ ฝาก เราเนี่ยนะครับ ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ทุกท่านเนี่ยนะครับ เติมเต็มในเรื่องของความรู้มุมมองการทำงานนะครับ โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วเขาเรียกว่า พอรู้สึกว่าเราแบบโหมีพละกำลังมีแบบความรู้ความสามารถเต็มเปี่ยมแล้วเราโดดเด่นกว่าคนอื่นแล้วนะครับคุณลุยไปสมัครงานได้เลยนะครับอาจจะทำพร้อมควบคู่กันไปได้นะครับคือสมัครงานไปด้วยแล้วก็เรียนรู้พัฒนาตนเองไปด้วยควบคู่กันไปนะครับเวลาไปสัมภาษณ์งานนะครับเตรียมตัวนิดนึงนะครับบริษัทที่คุณไปสัมภาษณ์นะครับเข้าอกเข้าใจเข้านิดนึงนะครับว่าเฮ้ยบริษัทเป็นบริษัทอะไรตำแหน่งที่คุณไปสมัครมันเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับอะไรนะครับไม่ใช่ว่าไปแบงค์ๆเลยว่าอ๋ออันนี้มันตำแหน่งเกี่ยวกับอะไรครับ อันนี้ผมจะต้องทำยังไงครับบริษัทนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำธุรกิจอะไรครับอันนี้ผมฝากไว้เลยนะครับคุณยังไม่รู้เลยคุณยังไม่เข้าใจเลยคุณจะมาสมัครที่ทำงานนี้ทำไม ฝากให้คิดฝากให้เตือนนะครับเวลาเขาอยากรับคนเข้าทำงานนะครับเขาต้องรับคนที่พร้อมเพียบพร้อมที่คนที่พร้อมจะแบบเรียนรู้ได้เร็วนะครับถ้าเรียนรู้ได้ช้าเสียเวลา นะครับกว่าจะใช้งานได้โอ้ต้องมานั่งสอนงาน3 4 5 เดือน6 เดือนโอ้เสียเวลานะครับไม่ดีอันเนี้ยไม่ดี ดวงการเงินโชคลาภนะครับดวงการเงินโชคลาภสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมีย ในเดือนตุลาคมนี้ครับรายรับของท่านเนี่ย อาจจะเข้ามาไม่ตรงเป้าสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะเข้ามาไม่ตรงเป้าสักเท่าไหร่แต่ท่านก็เขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นกังวลใจมากนักนะครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ไข มาช่วยเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยรายรับเข้ามาไม่ตรงเป้าบางคนเข้ามาตรงเป้านะครับแต่เข้ามาน้อยกว่าเดิม รายรับนะครับอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้นิ่งมากนักนะครับบางคนเงินเข้ามาคงที่แต่รายจ่ายก้าวกระโดดนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยเงินมาน้อยหรือว่าเงินมาไม่ตรงเนี่ยรายจ่ายก็ปรับขึ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ปรับขึ้นสูงมาก ซึ่งท่านที่เกิดปีมะเมียนี้นะครับท่านต้องใจเย็นๆให้มากนะครับในเดือนนี้ใจเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้นะครับใจเย็นเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อต้องมาวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับอย่าฟุ่มเฟือย อย่าใช้เงินมือเติบนะครับอะไรที่ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อต้องใช้เนี่ย ผมอยากให้งดไว้ก่อนนะครับเอาไว้ซื้อเอาไว้ใช้เนี่ยในเดือนหน้า ในเดือนถัดไปจะดีกว่าเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเกริ่นมาช่วงต้นคลิปครับว่า รายจ่ายของท่านเนี่ยโดยเฉพาะท่านที่ รายรับเข้ามาน้อยกว่าปกตินะครับ รายรับเข้ามาน้อยปกติหรือรายรับเข้ามาปกติรายรับเข้ามาไม่คงที่อะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยท่านต้องระวังนะครับในเรื่องของรายจ่ายท่านจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะมีทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่นะครับหนี้เก่าในมุมมองส่วนตัวผมนะไม่น่ากังวลเพราะว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าเดือนต่อไปท่านต้องจ่ายหนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ไม่น่ากังวลท่านวางแผนได้นะครับแต่อาจจะต้องระวังนะครับกับรายจ่ายฉุกเฉินซึ่งอาจจะเกิดกับบุตรบริวารครอบครัวนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดให้ดีๆนะครับผมให้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับบางทีนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราอยากจะลดค่าใช้จ่ายตรงไหนเนี่ย สิ่งที่คุณควรทำเลยนะครับก็คือต้องไปลงบัญชีรายรับรายจ่ายเขียนให้คุณเข้าใจเองครับง่ายๆนะครับเอาสมุดมานะครับแล้วก็ขีดแบ่งครึ่งนะครับเป็น2ฝั่งฝั่งแรกเป็นรายรับฝั่ง2เป็นรายจ่าย นะครับก็เขียนเป็นรายการเลยว่าจ่ายอะไรไปบ้างในแต่ละเดือนนะครับรายรับมีรับอะไรเข้ามาบ้างในแต่ละเดือนนะครับแล้วลองมาดูว่าฝั่งรายรับกับรายจ่ายเนี่ยมัน balance กันไหมนะครับมันเพียงพอหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะตรงรายจ่ายนี่โฟกัสเลยนะครับถ้าท่านลงในละเอียดเนี่ยท่านจะเห็นว่า รายจ่ายบางรายเนี่ยท่านสามารถตัดทิ้งได้ก็คือไม่จำเป็นต้องซื้อต้องใช้เลย ซึ่งเงินก้อนนี้นะครับท่านอาจจะเอาไปกินเอาไปใช้เอาไปเก็บออมหอมรอมริบเอาไปลงทุนเพื่อต่อยอดเพิ่มเติมได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีเงินใช้อย่างเพียงพอนะครับเดือนไหนที่เราเงินเข้ามามากเราเก็บมากเราจะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ โดยภาพรวมนะครับดวงปีมะเมียเนี่ยนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับปานกลางลงล่างนะครับปานกลางลงล่างนะครับแต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าท่านที่เกิดปีมะเมียหรือท่านที่ฟังผมอยู่ณตอนนี้นะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนดีนะครับหมั่นสะสมบุญนะครับฝึกสมาธิสวดมนต์ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผมเชื่อว่าถ้าคุณรวยอยู่แล้วคุณจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกคุณมีความสุขอยู่แล้วคุณจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าท้อรู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาถาโถมเหลือเกินช่วงนี้เหนื่อยก็เหนื่อยเครียดก็เครียดนะครับผมเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านนะครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยครับอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญผมขอให้ท่านและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ